กล่องนั้นป้าดึงให้ ป้าดึงให้ ปี
อ่าเปิดเลย
อุ้ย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  อุ้ย
ไหน อุ้ย
สวยไหม
ไหน
หางเสียงลืมเหรอคะ
เออสวยเนี่ยตัวใหญ่
สวยค่ะ
หนูจะแกะให้ป้า
ไม่ต้อง
ทำไม
มีแดงเลือกได้อีกกล่องหนึ่งเอากล่องไหน
อ่าเลือกอีกกล่องหนึ่ง
ตรงนี้
อ่าก็หยิบแล้วก็แกะ
อ่านะแกะ
นี่ของเรมี่ ดึงออกมา ไอ้ย่าคนละตัวเลยโอ้
เหมือนกัน
อะไร
ย
ไหมคะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
พอของมี่หมดแล้วนะนี่เหลือของป้าของแม่
แม่ให้มีแกะอ่ะ
อ่ามี่แกะของแม่อ่าอันไหน
ไม่จะไม่น่ารัก ไม่จะได้เก็บไว้ นี่หนูเก็บอย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวนี้แกะเก่งนะจ๊ะ ขนมขนมก็แกะไม่บงไม่บอก
อุ้ย อุ้ย
ว้าวไหนดูสิ ไหนเอามาโชว์สิ โอ
กระต่าย
้
กระต่ายหูท่าน กระต่ายหูท่าน
กล่องแม่เลยกล่องนึง
อ่ะแม่ให้อีกกล่องนึง เอาไล่เลยเหรอคะ เปิดไล่เลยเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย
ไม่ได้หาไปกล่องนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีกระต่ายอยู่ข้างบนด้วย
ตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้ครับ ดูดิเปิดดิ อุ้ย
อ่า
หัว
มีคิตตี้อยู่ข้างหลังนี่นี่
ไม้
อืมมันไม่ซ้ำหรอกมั้ง
ไม่ซ้ำ
มันไม่ถามอยู่ครับนี่
อืม
อันนี้เหลือของป้าแล้วอันนี้เหลือของป้า
อ๋อเป็น คุโรมิ
หนูไม่แกะให้ป๊าป๊า
คุโรมิ คุโรมิกับ ไมเม ไมเมโลดี้ กับคุโรมิ ใช่ไหมคะ
แล้วเจ้าหญิงอยู่ไหนอะ
มันไม่มีมีตุ๊กตานี่แหละ
เดี๋ยวนี้ป๊าป๊าเอาไมเมกับคุโรมิมาให้ไง
อ่ะ
อันนี้อะ
อืม
ไหน ใส่ชุดหมูเด้งแล้วทำท่าหมูเด้งสิ เด้ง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 อ่ะเด้งเด้งไง เด้ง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  ไหนก้นเด้งยังไง หมูเด้งทำก้นเด้งยังไงคะ มีจ๋า ไหนหมูเด้งทำก้นเด้งนะใส่ก้นให้แม่ดูหน่อยสิ
นู่นแม่ถามนู่น
ไม่เอาอ่ะ
สายเร็วจะได้เปิดอีกสองกล่อง
เอา
เอ๊ะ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 
เด้งเยอะๆสิเด้งเยอะๆเออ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 
ทำดีๆดิ เอา
โอเคเอาเปิดค่ะ
เอา
เอาเอา
มองเขาทิ่มเลย
อืม
โอ้ทิ่ม
อืมสรุป
ก็ไปถึงพื้น
สรุปหกตัวเปิดหมดค่ะ
อุ้ยอุ้ยสวยอะตัวนี้
อืม
มีอะไรอยู่บนหัวด้วย ใส่หมวกเหรอ
อย่างนี้หาซื้อเป็นกล่องคอลเลกชันเลยนะเนี่ยต้องไป
ไม่ใช่ใช่หมวก
อืม
ไปหาซื้อกล่องใส่คอลเลกชัน
นั่นไงกล่องที่ใส่รถ วางได้เดี๋ยวรถออกมาใส่ที่เดิม
มันหมดแล้วอ่ะ ป๊าป๊าหมดแล้วนะ
ค่ะ
อ่าหมดแล้วค่ะ
ในอีกสุดท้าย
อืม
ที่เหลือมันจะเป็นอะไร ไม่ให้ดูหรอก
อู้ย
เอ้า พุทิม
อุ้ยอันนี้ก็ใส่มีมันสีม่วง
ใช่ มัน โคเรมีมันนับแปลกๆนั่นไงเห็นไหมกล่องสีม่วง